ยอมรับเลยว่าค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็คิดหนักเลยว่าฤดูกาลหน้านี่สิเฮ็ดจั่งใดวะสิไปแบบใดวะเข้าใจบ่ว่าคือเหมือนมันหลายปีแล้วเราทำในรูปแบบของการแสดงแบบซ้ำๆมาหลายปีมากแล้วมาที่นี่พ่อปีกายเนี่ยเขาเฮ็ดลำเรื่องแต่แพรก็ยังมองว่ามันยังไม่ใช่ทางของหนูยังไม่ใช่ทางของเราแต่แต่ทุกคนก็ทำได้ดีนะลำเรื่องต่อกรแต่หมายถึงว่ามันก็บ่แม่นทางของเฮาเพราะว่าอย่างว่าตีมือใดสิลำเรื่องนี่ข่อยเมื่อยลาดโหลดจังข่อยเป็นหยัง
ค่ะ อืม
โอ้จะสอดแจ้งอีกแล้วติสูเมื่อยแท้เข้าใจบ่ว่ามันบ่เป็นทางของเฮาแล้วเบิ่งทีมงานแต่ละคนก็ดูอิดอิดโรยใช่ดูอิดโรยดูแบบว่าตอนแรกก็ตื่นเต้นกันอยู่นะลำเรื่องแต่ว่าพอพอแสดงต่อๆกันหลายมื้อแล้วอ้าคือเมื่อยแต่สัวอันหมอลำวงอื่นเขาเจ้าคือลำสอดแจ้งได้บัดเฮาสองสามมื้อต่อกันคือเป็นตาตายแห้งแท้จังซี่นะบาดพ่อแพ้วก็มองว่าสิ่งที่แจ้งเตือนแพ้วเลยคือลำซิ่งแล้วก็มีเสียงอ่าคำติชมมาหลากหลากหลายว่าบางคนก็ว่าอยากให้แพรวพราวลำหลายๆกว่านี้อ่ะโอเคแพรวก็ยอมน้อมรับแล้วก็เอามาแก้ไขปรับปรุงมาที่นี่ก็ยอมรับว่าตายกูสิจังไดดีเนาะดีเนาะอ๋อจังซี่จังซี่จังซี่อยากให้เปลี่ยนแปลงแม่นบ่มาที่นี่ณตอนนี้ก็คือว่าง่ายๆคืออ่ะหูแนวทางแล้วแล้วก็ตั้งตั้งหลักได้แล้วเรื่องเวทีอีหยังก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะหูแนวทางกันแล้วลงตัวคุยอีหยังเรียบร้อยเสร็จสรรพแล้วมาที่นี่ก็เหลือตั้งแต่มื้อแลงนี่จะนอนเรียงสคริปต์ให้แล้วภายในมื้อแลงนี้แล้วก็ทุกคนก็สิได้รู้จักว่าเจ้าของสิได้เตรียมตัวแบบใดแบบใดแบบใดแน่นะคะแต่แต่แพรวก็บอกแล้วว่าฤดูกาลหน้าเน้นเลยคือเน้นเรื่องความม่วนความจวดอ่าความม่วนความจวดเพราะว่าเฮาไปเบิ่งหน้าเวทีแล้วซุมื้อนี้คนก็มักม่วนแต่ในเรื่องของการร้องการรำคือแพรวก็จะเป็นหลักที่จะบ่ทิ้งในเรื่องของรำอยู่แล้วก็จะมีแพรวมีพี่หมีอ่าแล้วก็น้องแหม่มที่แบบที่รำได้จังซี่นะค่ะแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยแพรวก็สิเบิ่งความถนัดของแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนคือจังวินเนอร์น้องไม่ถนัดในเรื่องของรำแพรวก็จะบ่ฝืนความความสามารถของน้องว่ามึงรำบ่ได้มึงก็ต้องรำแพรวจะบ่ฝืนวินเนอร์เนี่ยนางถนัดไปในแนวสตริงวาไรตี้แพรวก็จะให้น้องยืนอยู่ในจุดของสตริงวาไรตี้จังซี่นะค่ะมาที่นี่คือจังน้องเต้ยจังซี่น้องเต้ยนี่สิได้ลูกลูกทุ่งหมอลำก็จะให้น้องอยู่ใน
ตัวแสดงหน่อยเนาะ ไปไปเลย
part ของลูกทุ่งหมอลำจังซี่นะค่ะคือจังเบียร์จังซี่เบียร์ก็สิในเก่งไปในทางวาไรตี้ก็จะให้น้องยืนใน part ของวาไรตี้จังซี่นะคือจะบ่ให้คือเต้ยก็สิมาเต้ยเบิดทุกคนเรียงกันจังซี่บ่แต่ละคนก็สิแบ่ง part ของไผของมันเอามาที่นี่ก็จังว่ากันต่อแต่ว่าในเรื่องของเพลงโชว์เนี่ยบอกเลยว่าขนลุกขนลุกค่ะอ่ะคนต่อไปอุ้ยบักนี้บ่แม่น
เจ็บท้องบ่แม่ วันนี้บ่แม่นเด้นี่
บักนี้บ่แม่นเด้นี่เขาไล่ออกแล้วเด้นี่
ไล่ออกแล้ว
มันมาหยัง
ไล่ออกแล้ว
อ่ะน้องน้องเพลงอ่ะน้อง
เอา
เอาวินเนอร์ก่อนก็ได้อ่ะโอเควินเนอร์ขึ้นมา
สวัสดีครับวินเนอร์แสงทองนะครับ เป็นเป็นอีกปีหนึ่งที่เดี๋ยวเดินทางร่วมกับบอสแพรวพราวแล้วก็พี่ๆทีมงานเหมือนเดิมนะครับ ก็จะอยู่ไปอีกนานนาน <laughs> ก็ฝากพี่ๆแม่ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมแพรวพราวแสงทองด้วยนะครับ รับรองได้เลยว่าปีนี้นะครับ ความมวลความสนุกนะครับ ผมเพิ่มขึ้นอีกหลาย เพราะว่ามีพี่ๆนะครับร่วมเดินทางนะครับ ไปกับพวกเรา เยอะเลยนะครับ มีแต่คนเก่งๆนะครับ บอกเลยว่าปีนี้นะครับคุณภาพแน่นอนนะครับ
เฮ้ยเอาดีๆผู้กำกับก็มาว่ะนี่นี่
แม่ชุดเดียวเลยนี่บอกว่าชุดเดียวชุดเดียว
อีกสุดหนึ่งเอาไปสุดหนึ่งบอกว่าไปสุดเดียวบ่เป็นร่วมที่เฮาใส่
เออ เออนั่นนั่นนั่นเห็นบอผู้กำกับมาบอกกันได้ไหม
ความ
เออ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 นี่
เดี๋ยวเรียกดูๆเขาเขียนบทให้ตายเลย
<laughs> เลิศล่าสุดด้วย เฮ้ยเอาดีๆเออ
ขึ้นแทนผู้กำกับนะคะ เออบทบทคิดเอาหน้างานค่ะ
เออนี่นี่
เนื้อเรื่องเรียบเรียงไว้ในหัว
เออ
บทกะเรียบเรียงไว้ในหัวแต่ว่า
เออ
เข้าไปเบิ่งตามหน้างานเอา
นี่
แล้วก็ว่าได้เขียนสคริปต์เป็นบทเป็นหยังขึ้นมาก็คือบอกน้องนะตรงนั้นเลยว่าไม่อยากเห็นภาพแบบนี้แบบนี้ประมาณนี้ตอนแรกน้องไม้ก็สิเก่งได้จักหน่อยเพราะว่าน้องกับบ่ค่อยอันนี่ปานใด
เออ อ่า
เฮ็ดตัวบ่ถือก็เลยบอกว่า เฮากะตาม feel ตามเนื้อเรื่องที่เฮาอยากได้จังซี่แหมค่ะเออ
อ่า
ก็เลยได้
ก็บีบบีบบีบงานน้องด้วยกำกับน้องด้วยแสดงเองด้วย
บีบงานน้องนำแต่ว่าคุณตาสาธุนี่ก็บ่ได้บีบยาก แต่อาจจะพูดรุดแน่นู่นแน่นี่แน่เฮากะมาอั่นเฮากะมานั่งเบิ่งนำกันทั้งสามคนสี่คนน่ะล่ะทั้งคุณเกมนำเมื่อนั่งเบิ่งนำกันตัดต่อนำกัน
อ่า อ่า อ๋อ
อืมตัดต่อเองด้วยนะ ถ้าตัดต่อเองหาดนตรีใส่เอง
เลิศเลิศ
มุมกล้องคิดกันเอง
อุ้ยแต่ว่ามุมกล้องได้อยู่นะเมื่อคืนนี้ตื่นมาก็ยังได้มาดูอยู่นะเอาดี
เออ เออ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 เลิศอยู่
ขอกินขอกินสุกี้แน่
กะ
ขายแน่
กะ ธรรมดาแหละเนาะเฮาก็ใส่กล่องโทรศัพท์ถ่ายจังซี่แหม
ๆเอออุ้ยแต่ว่าดีนะมันเป็น moment ที่ดี
ใช่แล้ว
เป็นการเริ่มต้นอันนี้แบบสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักพอผู้กำกับเขานี่
เราก็ไม่ได้มีแบบ เอ อ
ผู้กำกับผู้กำกับอันสมัครงานนำได้บ่ค่ะ
ค่ะ อ่าตอนนี้อ่าแผนกถือกระเป๋าเต็มแล้วเลยค่ะ
<laughs> เพราะว่าตากล้องก็แล้วรับบทถือไปแล้วนะคะคุณเจมส์
นี่เดียวเขาถือผู้เดียว
เออ
เพราะว่าสุดสุดหาใครหามัน
รวมแหล่งดาราโซสินนะวันนี้น่ะวันนี้รวมแหล่งดาราโซสินผู้กำกับเขาก็มาเองนักแสดงเขาก็มาเองติดตามที่เพจโซสินนะคะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแพรวพราวแสงทองด้วย
ค่ะ ค่ะ บอแมนบอแมนแต่ซิมีแต่หน่องไม้เดีย
เออ
ทุกคนน่ะ คืออันนี้ spoil ลงช่องไหน จะเอาลงช่อง
คุณนี่ลุยคุณนี่ลุย
ช่องช่องแม่นี่ลุยใช่ไหม จะ spoil เลยว่า
อ่า
เดเด้อยากจะทำให้มันเป็นเหมือนเขาซิมีอาณาจักรมาวิลอาณาจักรอ่าไทยบ้านใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
แต่เราเดเด้อยากให้ทำเป็นแบบ part ของใครของมันเหมือนอาณาจักรแสงทองไง
อ๋อแต่ละคนมี character ของตัวเอง
เออก็คือซิมี แมนกับซิมีอัน part นี่เป็นของน้องไม้น้องไม้จบอ่าถ้าสมมติว่าจบ
ค่ะ
หนึ่งสองหรือสามประมาณนี้ part ต่อไปกับ
อ่า
part ต่อไปก็สิเป็นของคุณตาสาธุของอ่า
อ่า
คุณแหม่มบัวสวรรค์นี่ยังสิแม่ฮะเขาอยากเฮ็ดน้ำกะ
เออ ก็จะมี choice เป็น choice choice เรื่องของแต่ละคนแต่ละค่ะ
ใช่ของเดเด้ของฮอสซี่ของคุณบูมอย่างนี้นะ
อ่า ของ character แต่ละคน
เออ ใช่แล้วก็คือแต่ความฝัน ความฝันเดียวกันคือวงแสงทอง
อ๋อ
อ่านี่คือเป็นจุดค่ายแม็กคือ
keyword หลัก
ที่เบิร์ดละคือความฝันความฝันเดียวกันคือการเข้ามาอยู่วงแสงทอง แต่ว่าในการเดินทางเขามาน่ะสิเดินทางมาจังใดอ่ะนะเออ
เออรูปแบบไหนให้คนได้ติดตามมุกเมนต์ต่าง
แมนชื่อก็จะใช้ชื่อจริงเลยแต่ว่าการเข้ามาอาจจะเป็นการแต่งเนื้อเรื่องขึ้นมาเพื่อให้มันดูแบบว่า
ๆอ๋อ
มีเสาเน่มีสนุกเออมี
อรรถรสในการแสดง
หกอ่ามีห้ามีหยังไป เออเฮากับซิเลนเป็น
เออ
comedy น้ำแน่เออจัง
ค่ะ
part ของคุณตา spoil ก่อน part ของคุณตาได้หัวหมดเรื่องแน่นอน
เนี่
เออเพราะแต่ว่าจะทำ
ย
part ของคุณตาสาธุ
รอติดตามนะคะ
เออของคุณตรงคุณเตยนี่ว่ารอดฉันดอกค่ะฉันสิไปเอามาใส่ให้มันเบิด
เออ เออนี่นี่
ค่ะของวินนงวินเนอร์สี่ห้ากับ พยายามแบบว่าเราก็เราไม่ได้ทำทำนานจนเกินไปเรากะว่าประมาณสิบนาทีไม่เกินสิบห้านาทีแค่นั้นให้จบเรื่อง
พอได้ติดตามแล้วก็ได้ดูความสามารถของแต่ละบุคคลให้ให้ได้ฉายแววออกมาใน
แมนค่ะแมนแมน
อี พี นั้นๆว่าไงซานอแมนบอเป็นตอนเป็นตอนให้ได้ติดตาม
แม น ใช่คือเด็กๆก็ ทำไปก็คิดงานไปยังยังของน้องไม้มือนี่ก็จะเป็นบทสรุปของน้องไม้แล้ว อี พี ที่สอง
อ่า
เออว่าการอ่าความฝันของวรัญญาไปยังไงถึงตรงไหน แล้วก็
อ๋อ
ถือ การที่ว่าครอบครัวกีดกันในการนั้นเขามาเป็นศิลปินนี่
เออ
มันสิจบลงจังใดยังสิแหม่เอ่
นี หา part จบอาจจะแบบ
อ
peak ๆหรืออาจจะจบสมหวังหรือไม่สมหวังก็รอติดตาม
พีค อ่า ต้องรอดูแต่ว่าถ้า late บ่อยๆ ก็คือเขียนบทให้ตายไปเลยค่ะ
ไว้โอ้ยดาราสาวบงพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวบอกน้ำอีกบ่
เออ
ฉากฉากสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็คือโดนตีตายไปแล้วนะ
เนาะ
เออโดนตีแล้วว่านี่
เออ ใครในตะเพียงขวัญมาซอยชีวิต
ตีเกือบตายแล้ว
เออ เพลงขวัญซอยชีวิตดาราหน่อยซอยชีวิตไป
เอ
อีหลีแสดง
อ
จริง ๆ แล้วนางเอกคือเพลงขวัญนะ
เก่งๆหรอกค่ะ ใช่
<laughs> นางเอกคือเพลงขวัญ
นี่แหละพี่น้องมือนี้เพิ่งอาจจะไปทายอีก
ค่ะ
อี พี ของน้องไม้นะคะก็รอติดตามที่เพจโซซินได้เลยแล้วก็อีกหลายๆบทบาทหลายๆคนที่จะแสดง
ค่ะ จ้ะ
นี่นะคะจากผู้กำกับคุณเดเด้ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ค่ะฝากตลกสาวในเด้
ทีมงานเข้ามาความสามารถว่าไงซะ
อ <laughs> ค่ะ
ถือว่าแบบเป็นช่วงปีฤดูกาลได้ได้เฟ้นหาบุคลิกแต่ละบุคคลนะแม่เนาะ
ใช่ ทำกิจกรรมร่วมกันด้วย มันก็
อ๋อ
คนแชร์ร้อยสิบเจ็ดแล้วเด้อคนแชร์เยอะ
สิได้บ่บ่ว่าง อุ้ยคนแชร์เยอะมากอยู่นะร้อยกว่าอยู่นะ
เออ
แล้วคนดูก็สี่ห้าหมื่นเนาะ
เออ
สี่หมื่นกว่าๆแล้วอืม
แมน
ก็ถือว่าโอเค
เป็นก้าวแรกก้าวเริ่มต้นที่เราแบบอยากทำนะคะแบบเป็นกลุ่ม
แมนค่ะ เอาจริงๆตื่นเต้นหลายมือมือขึ้นนี่พากันปล่อยตอนตีสามเป็นบ้าไปปล่อยตอนตีสามยังอ่ะ
เออข่อยกันยังได้ว่าเบิงข่อยได้เบิง พอได้เบิ้งอัน
ตีซาจีซีพากันปล่อย
ไอตาคอมเมนต์ปุ๊บข่อยได้เบิ้งต่ออีกนะแม่ลงไม่กี่นาทีประมาณแปดนาทีเก้านาทีได้ดูแล้ว
เอออัน เออเพราะว่าอะไรเพราะว่าพากันตื่นเต้นไง ตัดเสร็จแล้วยังไม่ได้แบบย้อมสีหรือว่าทำอะไรเลย
เออ เออ
เออ แต่ก็แบบเอออยากพากันลงเอาความบ้านๆนี่ละนาก็ไม่ได้แต่งนู่นนี่นั่น แต่ปิ้วกับปิ้วบ้านเฮาอีหลียังสีแม่ภาพต่อไปอาจจะเป็นของคุณตาของเดเดของฮอสซี่หรือว่าของทีมงานของเฮาทุกคนของพี่มีนั่นที่ได้ยังสิแม่
เออ ก็รอดูจังหวะแต่ละคน
รอดูจังหวะใช่ใช่ใช่อาจจะมีช่วงออกงานบ้างอะไรบ้างนู่นนี่นั่นคือสปอนเซอร์เขาได้เด้อค่ะเด้อ
อืม นี่ เลิศเลิศอันนี้อันนี้จะเป็นแบบว่ากำลังหลักให้เราแบบว่าสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่แบบมีคุณค่ามูลค่าเพิ่มขึ้น
สปอนเซอร์เขาได้นะคะ แมนค่ะ แมนค่ะ
อันนี้เราเริ่มจากต้นทุนแต่ละคนก็คือมาแสดงร่วมกันมีใจรักในการแสดงเออพี่น้องคะฝากติดตามให้กำลังใจที่เพจโซะสินแล้วก็เพจแยกย่อยเป็นของคุณเดเด้เพื่อนรักของน้องไมค์ของแต่ละบุคคลในทีมงานแพรวพราวแสงทองนะคะ
ค่ะอื ม ค่ะ ค่ะ
รอติดตามชมได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เงื้อได้ไหม
ไปคืนนี้เหรอ